สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรสองตัวล่างนะครับชุดเดียวตรงๆนะครับก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก็แล้วกันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้ก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ งวดนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ เลขไหนจะมานะครับใครจะเลือกถูกนะครับมันก็ยากนะที่เราจะรู้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณทั้งสองสูตรนะครับทั้งสองสูตรก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้นะครับ สูตรแรกนะใช้หลักร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกสิบหน้าครั้งที่สอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับบวกหกคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียวส่วนสูตรที่สองจะเป็นหน่วยล่างตัวเดียวนะครับใช้หลักแสนบวกกันสามครั้งบวกร้อยบนบวกสิบบนสองครั้งนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับ บวกสองคงที่ได้เลขเด่นเลขเดียว มาดูสถิติย้อนหลังงวดแรกนะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกหนึ่งหกนะครับ สูตรที่หนึ่งเลขหนึ่งสูตรที่สองเลขหกนะครับก็ได้ชุดเดียวหนึ่งหกนะครับก็ตรงกับรางวัลที่ออกนะครับถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้หกกับสอง ผลรางวัลออกหกสองนะครับก็ ถูกเป็นงวดที่สองนะครับ งวดถัดมานะครับสูตรที่หนึ่งได้เลขหนึ่งสูตรที่สองได้เลขหนึ่งนะครับได้เลขเดียวกัน เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะครับก็ถูกเป็นงวดที่สามนะครับออกหนึ่งหนึ่ง งวดถัดมานะครับสูตรแรกได้เลขหกสูตรสองได้เลขเจ็ดนะครับก็ได้ชุดเดียวหกเจ็ดนะครับ ก็ผลรางวัลออกหกเจ็ดนะครับถูกเป็นงวดที่สี่ งวดถัดมานะครับสูตรแรก เลขเก้าสูตรที่สองได้เลขหนึ่งได้ชุดเดียวเก้าหนึ่งนะครับผลรางวัลออกเก้าหนึ่งนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่ห้า งวดถัดมาสูตรแรกได้เลขสี่สูตรที่สองได้เลขหกนะได้ชุดเดียวสี่หก ผลรางวัลก็ออกสี่หกนะครับถูกเป็นงวดที่หก มาดูงวดล่าสุดนะครับสูตรที่หนึ่ง ได้เลขหก สูตรที่สองก็ได้เลขหกนะครับ ได้ชุดเดียวหกหกนะครับผลรางวัลออกหกหกก็เข้าทั้งสองสูตรนะครับ สถิติย้อนหลังทำให้ดูมันก็เข้าดีหมดทุกงวดนั่นแหละครับแต่พอเราจะตามเนี่ยไม่รู้มันจะเข้าหรือเปล่านะครับ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางที่ผมเลือกมาเท่านั้นนะครับเดี๋ยวมาคำนวณงวดใหม่กันเลยนะครับว่าวันนี้ทั้งสองสูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ ใช้หลักร้อยบนนะครับสูตรที่หนึ่งหลักร้อยบนเลขสอง บวกหน่วยบนเลขสอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งเลขห้านะครับ บวกสิบ หน้าครั้งที่สองนะครับสิบหน้าครั้งที่สองเลขสอง บวกหน่วยหน้าครั้งที่สองเลขสี่ แล้วบวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหกหกสิบสอง ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกหกคงที่นะครับ สองบวกสองได้สี่นะครับสี่บวกห้าได้เก้า เก้าก็สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกสี่ได้สิบเก้านะครับสิบเก้าก็ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดก็เป็นสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดบวกหก สามสิบเจ็ดนะครับ ได้เลขเจ็ด นะครับเป็นตัวเด่น ในสูตรที่หนึ่งนะครับ มาดูสูตรที่สองนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ สูตรที่สอง ใช้หลักแสนนะบวกกันสามครั้งนะครับสาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด บวกร้อยบนเลขสองนะครับ บวกสิบบนสองครั้ง ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ บวกร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสี่ บวกสี่ แล้วบวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่งเลขสอง บวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง สองครั้งนะครับหกบวกหกได้สิบสอง ตำแหน่งสุดท้ายจะบวกสองคงที่นะครับ ยี่สิบเอ็ดบวกสองเป็นยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้านะครับ ยี่สิบเก้านะครับบวกสอง สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเป็นสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสามนะครับ ได้สี่สิบสาม ได้เลขสามนะครับ ได้เลขสาม ในสูตรที่สองได้เลขสามประจำหลักหน่วยนะครับดังนั้นสองตัวล่างชุดเดียวในโค้งสุดท้ายนะครับ เจ็ดสามนะครับ เจ็ดสาม ก็เป็นชุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับที่ได้แต้มศูนย์นะครับ ถ้าเลขท้ายสองตัวล่างวันนี้มาถ้าได้แต้มศูนย์นะครับ นี่ถ้าแต้มศูนย์มา ชุดสามเจ็ดเจ็ดสามเป็นเลขที่ น่าสนใจนะครับซึ่งมันจะตรงกันกับเลขไหลวันนี้นะครับ เลขไหลวันนี้มันไหลศูนย์สามนะครับถ้าสามมานะครับ ก็จะมีชุดสามห้า สามเจ็ดนะครับสองชุดนี้สามเจ็ดเป็นเลขที่ สวยนะครับ ซึ่งหลักหน่วยล่างโค้งสุดท้ายของงวดที่แล้วนะครับโค้งสุดท้ายหน่วยล่างชุดสองสูตรอันนี้สูตรเก่าของงวดที่แล้วนะครับ มันก็จะชนที่เลขสามนะครับชนที่เลขสามถ้าสองสูตรนี้ไม่หลุดนะครับเลขสามก็จะมานะครับ แต่ถ้าสองสูตรนี้หลุดเมื่อไหร่มันก็อาจจะเป็นเลขอื่นนะครับดังนั้นเราก็ต้องคาดเดาเอานะครับเพราะเราไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าตัวไหนจะมานะครับต้องต้องเลือกสูตรใดสูตรหนึ่งนะครับ ผมก็เลยเห็นว่าเอ๊ะมัน สามเจ็ดมันก็สวยแล้วก็แต้มศูนย์ แต้มศูนย์นี่ก็ออกมา สองงวดแล้วนะเก้าหนึ่งนี่ก็แต้มศูนย์นะครับเก้าบวกหนึ่งได้สิบ สี่บวกหกก็ได้สิบนะครับ แล้วงวดนี้มันเจ็ดสามมันพอจะเป็นไปได้ไหมนะครับ บวกกันเลยได้สิบแต้มศูนย์นี่นะครับ ก็เป็นเลขหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งในชุดสรุปผมก็ลงไว้ให้อยู่นะ เจ็ดสาม นะครับ เพราะว่าสองตัวล่างผมให้เด่นสูตร เจ็ดแปดเก้า นะครับ ให้เด่น เจ็ดแปด ก็น่าจะมาหนึ่งตัวนะ เจ็ดกับแปด นี่ชุด สามเจ็ด ตรงนี้ เจ็ดสาม ถ้าใครชอบนะครับ แต่ผมก็ไปเน้น เจ็ดสอง เจ็ดสอง แปดสอง เก้า นะ เลขสองมันก็เป็นเลขเด่นอีกเลขหนึ่งนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหน ไม่รู้ใครจะเลือกถูกนะครับ ช่วงเย็นนะครับ เราถึงจะรู้คำตอบนะครับ ตรงนี้ก็ลงให้ดูเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ใครชอบแนวทางตัวไหน ตัดสินใจเลือกเอานะครับ ตัดสินใจเลือกเอานะครับ ชุดสองตัวบนก็มีประมาณนี้นะครับ ส่วนสองตัวล่างก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีตั้งแต่แต้มหก แต้มศูนย์ หรือจะเป็นแต้มสามนะครับ อันนี้ตัวรูดเนาะ แต้มเจ็ดแปดเก้ามันก็น่าจะมาหนึ่งตัวนะครับ แต่ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะ ไม่รู้จะเป็นเจ็ดหรือแปดหรือเก้านะครับ มันก็ตอบได้ยาก แต้มรวมสองตัวล่างนะครับ ผมก็เล็งไว้แต่แต้มหกกับแต้มศูนย์นี่แหละนะครับ ขอให้มาตัวใดตัวหนึ่งนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมซื้อเลขไหนไว้ก็ขอให้ตรงกับรางวัลที่ออกในช่วงเย็นนะครับ ก็ครบหมดแล้วนะครับ ส่วนสูตรที่เหลือถ้ามีเวลาทันผมก็จะทยอยลงให้อีกนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้าอีกทีนะครับ สวัสดีครับ